พวกเรานี่โชคดี ท่านก็เป็นม้าของไหนตรงนั้นนะคะ ว่าต่อมาแวะตรงนั้นนิดนึง
พระเจ้าตากสินเนี่ยเหรอครับโอ้
ก่อนจะไปเรือ
ก่อนจะไปจันทร์ใช่ไหมครับ
ทางเมืองจันทร์ แล้วพอมาดูเรื่องนั้นอะไรนะ ตอนเนี้ย ก็รู้มันพอดีเลยอ่ะรู้พระเจ้าตากสินก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุณจะไปเนี่ยอยู่ขออนุญาตนะคะ ทุกคนที่ได้ร่วมมา เราจะได้ เจอกันอีก
ครับผม
คงจะเชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิดนะคะ
อนุโมทนาบุญครับสา
ยินดีอย่างยิ่งค่ะอย่างยิ่งเลยเพราะว่าคุณจะได้สมทบแค่ไม่ต้องมากเอาหนูมาร่วมด้วย
ธุครับ ครับผม ครับ
จะได้ทำบุญไม่เสียหลายนะคะใครทำบุญบ่อยๆครูยินดีด้วย
ก็ไม่ไกลนี่
มากน้อยไม่ว่ากัน
ไปปะล่ะไปปะล่ะ
ไปไหม
กฐินกฐินกฐิน
อาทิตย์หน้าวัดบางพึ่ง อยู่ตรงพระประแดง ปกติเนี่ยวันนี้วัดชนค่ะวันนี้วัดชนเลยไม่นิมนต์วัดชนเห็นไหมนี่พระวัดชน
อ๋อ
อาจารย์บอกไม่มาบอกกฐินพอดีก็เลยไม่ได้มา ขอบใจสำหรับทุกคนที่มาช่วยงาน เดี๋ยวจะเลี้ยงที่เราขึ้นมาเพราะว่าเก็บตัวนะคะ เก็บตัวให้หิวมากๆก็เห็นยกตั้งหลายอย่าง
อาจารย์ยังไม่ได้ทำงานอะไรเลยครับอาจารย์
อย่างน้อยได้เห็นหน้าเห็นตากันทุกคนก็ดีใจว่าคนคุ้นเคยกันนะคะ
อาจารย์มีอะไรจะมาเลี้ยงได้เลยนะครับ
จ้า
ทำงาน แต่ตอนนี้ขอหาเงินก่อนครับ
คราวหน้านะคะ ที่นี่
ทานตะวัน
30 40 60 70ก็รับได้ใช่ไหมคะรับได้เพราะว่าส้มตำส้มตำตายแล้ว
สู้กับซอมบี้อ่ะ ไม่มีเหรอ ใส่ไม่ได้สิ
กูสั่งเขาไว้ ลาบปลาดุก15ที่เดี๋ยวจะไปเอาใหม่เราตบท้ายกันแล้วกันส้มตำไม่ต้องตำแล้วนึกออกไหมเราเคยโขลกกันตลอดเวลาเดี๋ยวเขาจะมาส่งให้เนี่ยร้านตรงนี้ตรงบ้านคุณตรงนั้นน่ะก็ ตบท้ายด้วยส้มตำลาบปลาดุกแล้วก็
ผมรู้ว่าอาจารย์ใจดีผมมาตั้งหลายรอบแล้วครับ
โธ่ แล้วมากี่รอบแล้วตั้งแต่ครูอยู่นี่มากี่รอบแล้วเมื่อก่อนเนี่ย
ไม่เคยเลย
จริงเหรอ
เข้าตอนมห้า หนุ่มเข้าตอนมห้าไม่เหรอ
แล้วก็เจอกันต่อไปคืองานอะไรคะ
อาจารย์สอนมสี่
งานแต่ง อันนั้นเดียวนี่มาเลยเดียว
เดี๋ยวน้ำ
16 พฤศจิกายนนะคะ
อ่ะเดี๋ยวน้ำขึ้นน้ำขึ้นครับ
16พฤศจิกาที่โรงแรมอะไรอ่ะ ตำรวจ
อ๋อสโมสรตำรวจ
สโมสรตำรวจนะคะสโมสรตำรวจ
เดี๋ยวน้ำท่วมออกมาจากบ้านไม่ได้
เอามาไม่ได้เหรอแล้วไกด์อยู่ครูเขารู้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวมาเอาที่หลังครับ
โอเคโอเคได้ อ้าวต่อได้เลยค่ะขอให้เจ้ามือร่ำรวย
ดูดวงครับรับดูดวงครับ